เอาพี่น้อง ยัดบังอ๋อรู้สึกว่าสิมีตัวใหญ่อยู่นะโอ้บ่แม่นพี่น้องจักโตสามโตไง พูดนะสองโต สามโต น้ำขึ้นหลายครับ ครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับผมเนาะมื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายาม ลันครับผมหลังจากวันเฮามาใส่ลันไว้ที่หมายเก่าพี่น้องเหยื่อปลาต้มครับผม มื้อนี้มาลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ สิหมานคือมื้อแรกบ่ครับมื้อนั้นเฮา ก็มาใส่อยู่12บังนะครับผมบ่เข้าอยู่บังเดียวเดี๋ยวมื้อนี้เฮาเพิ่มมาอีก4บังนะครับผม มาเบิ่งว่าสิเข้าบ่มื้อนี้จักสิเข้าจักบังพี่น้องสิหมานซะมื้อนั้นบ่เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผมว่ายามปลาไหลเช้านี้เหยื่อปลาต้มคือเก่าครับผมกับที่หมายเก่า มาลองเบิ่งว่าสิเข้าบ่ครับผมไปพี่น้องไปยามบังลันนำกันครับผม พี่น้องเบิ่งบังลันเฮา น้ำขึ้น เขาเจ้าปล่อยน้ำครับผม ปล่อยน้ำออกนั่นมาพุ่มนะผมมีท่อน้ำอยู่ มีหลังถ่วมบ่เนาะผมมาเบิ่งหลังแรก หลังแรกของเราอู้ เป็นไงล่ะ เข้าบ่น้อนี่เนาะพี่น้อง เข้าบ่ เอ้าเข้าครับผม นั่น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 เรียบร้อย เห็นเต้าหัวครับผม มาแล้วมาแล้วน่าจะโตนึงครับผมเนาะ เดี๋ยวล้างเอากัน <coughs> นั่นนะนั่นนะนั่นตัวหนึ่งก็สองตัวแล้วครับผมไม่แน่ใจ อาจจะเป็นตัวรุ่นๆครับผมเนาะ เนี่ยมาแล้วครับผมบางแรก เดี๋ยวล้างก่อนวางสีว่าเขา ว่ามันบางร้านยืนนิ่งๆเข่าอยู่ตัวนี้น่าจะสองครับผมเนาะตัวบ่ใหญ่ครับผมไปเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม มาพี่น้องเบื้องหลังนี้ <coughs> ต่อหลังมาหาหลังที่สาม บ่เข่าเว้ยหลังนั้น เบื้องหลังสีเข่าวะ เอ้าเข่าครับผม ตัวบ่ใหญ่ดอก งานหมานคือเก่า น่าจะตัวหนึ่งครับผมเนาะ ปลาไหลน้อย นี่ครับผม ปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยปลาไหลน้อยหมานคือเก่าไปเบื้องหลังต่อไปพี่น้อง มาดูหลังนี้ มาลุ้นกันครับวันนี้ว่ามื้อนี้เฮาสิได้โตใหญ่บ่ ใหญ่ๆปลาไหลมื้อนี้เขาเปิดน้ำขึ้น ปล่อยน้ำเขาครับผมนี่หลังนี้ผมพี่น้อง เป็นหนักๆพี่น้องเป็นหนักๆครับผม โอ้ตายบ่ น่าจะมีตัวตายครับผมน่าจะเข้าสองบ่สองกับสามตัวครับผม หนักแฮงครับผม อันนี้หางออกมาเลยพี่น้อง บ่าวเบลเชื่อว่าน่าจะมีสองตัว แล้วตัวที่หางออกน่าจะตายครับผมตัวใหญ่อยู่บ้างนี่ ตัวใหญ่ครับผม โอ้ หนักอึ้งเลย น่าจะสอง เนี่ยมีตัวดืดๆอยู่ทางในครับผม น่าจะสองตัว สองตัว ตัวใหญ่พร้อมครับผมเนาะ เอาพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว หมานมาแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม เอามาดูรังนี้ เข้าบ่ อึบ คือทรงเข้าแท้หลังนี่วะ แม่นอีหลีพี่น้อง ยัดบั้งพี่น้อง ยัดบั้งมาแล้วครับผม น่าจะ อู้ สองตัวได้นี่ ตัวงามอยู่ครับผมเนาะ หลังนี้คือหมานตัวใหญ่ใช่ปะ งามันดีได้หลังนี่ เห็นแล้วพี่น้อง น่าจะสองตัวครับผม บ่รู้ละ มานั่นละ สองตัวละ <laughs> ตีๆ คร่าวๆ ไปครับผมเนาะ มีลุ้น โอ้ นะ เอาไป เดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปครับผม พี่น้องมาเบิ่งหลังนี่ชัดเจนเลยบางหัน ฮู้เลยว่าเข้า ตัวใหญ่ครับผม ตายก็บ่จักนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ ตัวใหญ่ครับผมนี่ นะ นะ ถอยแล้ว ถอยแล้ว ตัวใหญ่เข้าครับผม มา จ๋าคักวันนี้ นี่ อืด หมานแท้ว่าบั้งนี่วะ พู้นแหละ สองตัวพุ้นนะพี่น้อง ใหญ่เลย เดี๋ยวหัวหูแต่ว่าตัวใหญ่แล้วครับผม อืด ก็เปิดน้ำไปซื้อได้นี่ น้ำเลยขึ้น ขึ้นหลาย ปลาก็เลยขยับ อยากสิบ่ นี่ปานใดตัวกับเขาก็พี่น้อง หูเรามีบักใหญ่มาแล้วผม พี่น้องชัดเจนเลย หัวเบิ่งครับผม เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นหมู่ตัวนี้เนาะพี่น้องว่าสิใหญ่ใส่ตอนเทพี่น้อง บอกคำเดียวว่าจ้าตัวนี้พี่น้อง ไป เดี๋ยวผมก็ใส่ไปทางล่างผม สี่บั้ง สี่บั้งวะ ทางสระ ในสระไปรอบเบิ่งว่าสิเข้าบ่พี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง นะพี่น้องมาเบิ่งหลังนี้ครับผม เข้าบ่ล่ะ ใส่ไว้ก็ได้ เดี๋ยวต้องจกมันก่อนครับผม เดี๋ยวย่านงาหลุด <coughs> ถ้ามันเข้าก็ได้ เข้าบ่ล่ะ แม่นบ่ เอา มีเสียงพี่น้อง น่าจะโตรุ่นๆ ครับผม เข้าอยู่ น่าจะโตหนึ่งครับผมเนาะ นี่มันยังไม่เห็นนะพี่น้อง ละ เอา แต่ว่าเข้าละหลังนี่ นั่น เดี๋ยวแลดๆ อยู่หั่นนั่น นั่น โตบ่ใหญ่แล้วครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไป เฮาก็สิยามนี่บั้งหนึ่ง แล้วก็สิอยู่ฝั่งพุ้นอีก ฝั่งลงมาอีกสองบั้ง ก็สิย่างเลาะๆ ไปนี่ครับผม เบิดแล้ว เบิ่งหลังนี่เข้าบ่ บั้งสั้น เอ้า มันเข้าบ่ ลองเบิ่งซื่อๆ นะครับผม เข้าบ่ล่ะ บ่เข้าหรอกมั้ง มันเข้าอยู่ โอ้เข้าพี่น้อง เห็นว่านั่นนะ <laughs> น้ำดินวุดๆออกมานั่น เข้านี่นั่นน้ำติงอยู่ผมเนี่ยมาแล้วดินแล้ว เอา โตงามละ เข้าละเอา เข้าแล้วผมบางนี่บางสันห้อย หมานี่นะบางสันนี่ เอาไปพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังต่อไปครับผม พี่น้องเหลือสองหลังสุดท้ายละเหลืออยู่น้ำไหลตัวนึง บางน้ำไหลเฮาเข้าวะ เนี่ยมันก็เข้าอยู่นะมื้อนั้น เบิ่งมันสิเข้าวะพี่น้อง น้ำไหลไหล เข้าบ่ เรียบร้อย ตายคอเลาะ เข้าอยู่ครับผม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หางออกแล้วโอ้ตายหลาย น่าจะตัวน้อยครับผม กลับหัวลงน้ำเรียบร้อยเลยเดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายครับผมเนาะ มาพี่น้องมาลุ้นกันว่าเข้าบ่หลังสุดท้ายเฮา วันนี้เฮาก็สิไปสรุปผลงานกันล่ะครับผมว่าเฮาสิได้ปลาไหลถึงเบิด กี่ตัว วันนี้มาเบิ่งบางนี่ครับว่าบางสุดท้ายได้มันหมานครับผมเอาหมานอีหลีพี่น้อง สะเทือนสะเทือน น่าจะ 2-3 โต เขาคือเก่านาน รุ่นเดียวกันละเบิ่งทรงแล้วหมานพี่น้องไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับผม ครับผมพี่น้องเข้ากับมาสรุปผลงานกันว่าตอนนี้เขาเสด็จตัวครับผม ก็เข้ามา เกือบทุกบ้านคือเก่าผมยังรักษามาตรฐานพี่น้อง เหยื่อปลาต้มเฮานี่ แต่ว่ากับบ่เข้าก็มีครับผมแต่ว่าก็ถือว่าโอเคคือเก่าครับผมเนาะเดี๋ยวเบื้องหลังเนี่ยมันผมว่ามันตายแล้วหลังนี้เรียบร้อย มันเข้าแล้วกลับหัวลงน้ำมันก็เลยตายครับผม หัวห้องไปหาหมูลงมาก็ได้ เอา หลังนี้เดี๋ยวต้อง เที่ยวก่อนอันนี้บ่เขาครับผมเดี๋ยวแยกไว้มันบ่เขาจากหลัง นี่กับบ่เขาสองแล้ว สาม เอางาไปใส่หลังนี้ เอาเบื้องหลังนี้ครับผม เอางาหาย งาหลุดใส่วุพี่น้อง เอามาแล้ว ตัวผมบ่ตาย บางที่สองที่เขาอยู่นี่ก่อน นี่บางนี่ก็เพิ่งตายครับผมเอาต่อไป เอาเบื้องบางนี่ครับผม เขาคือการมือนั้นกับเขาตัวใหญ่ นี่พี่น้อง ตาย เขาละกลับหัวลงน้ำเด้ ตายขอล้อ เอา บังละโตสามบังสามตัวผมพี่น้องเนี่ยตาใสๆเลยเพิ่งตายครับผม ตายไว้เถอะวะ ผมอยากให้เบิ่งบ้างนี่ครับผมพี่น้อง มันมีตัวใหญ่ที่ผมบอกพี่น้องว่ามันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผมมันเข่าสองตัวได้ตัวนี้ มันจะมีบักใหญ่ๆครับผมตัวหนึ่ง พี่น้อง2 ถึง 3ตัววันนี้ครับผมเดี๋ยวเอาตัวน้อยก่อน หนึ่ง อันนี้เอาตัวน้อยก่อนเด้อพี่น้อง เอาลูกมันออกก่อน <laughs> ลูกมันออกก่อน อ่ะตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะไปอยากสั่งมันก็น่ามันสิหนักจังโลวะเอาพี่น้อง ยัดบังปอด เอา เป็นกิโลผมพี่น้อง ไม่ ตัวนี้ผมว่าใหญ่ครับผมพี่น้อง เอา เบิ่งกันใกล้ๆแล้วครับผม บอกให้คำเดียวว่าน่าจะ8 โลครับเดี๋ยวผมสิไป สั่งให้เบิ่งนะครับผมว่ามันหนักจักโลตัวนี้ตัวเดียวนี่ คักอีหลีเขาได้มาแล้ว เจ้าพ่อสะมาแล้วพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เปิดฤดูกาลแล้วครับผมเนาะ ช่วงปลายปี ตัวใหญ่ครับผม พี่น้องแม่มัน โอ้นะ เอาไป เอาไปก่อน นี่ก็น่าสิตีไปเลยครับผมกิโล ตีไปเลย ใหญ่แห้ง เอาดีต้นประดันขวดออกอะ เบิ้งบ้างนี่ครับผมตายบ่บูนี่ เอา ปุ๊บบ่ตาย สอง บางนี่เขาสองตัวเลยพี่น้องซ้ำกันเดะเลย ปลาไหลนี่จะรุ่นใส่ได้ครับผมบ่น้อยเกินไป รุ่นดีครับผม ใส่ได้เลย เดี๋ยวมาเบิ้งบ้างนี้ครับผม ผมว่ามีตัวใหญ่อยู่ละ เอา บ่รู้ว่าสิเป็นยังไงแล้วพี่น้องใหญ่ซ้ำใดซ้ำตัวแรกบ่ แต่หูสึกว่าสิมีตัวใหญ่อยู่นะโอ้บ่แม่นพี่น้องจักตัวสามตัวโอ้ วายยังเป็นหนักๆโอ้ไปใส่ละ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เอาบักนั่นขับบ้างไปแล้ว <laughs> ตัวนั้นขับบ้างไปแล้ว <laughs> ขับบ้างไปแล้วตัวนึง ว่ามันไอ้ ว่าแม่นมันไอ้นี่ ว่ามันมีตัวใหญ่ ได้แถมมัน สามตัวพี่น้อง นี่ครับผม ซ้ำกันเลยปลาไหลทั่วเดียวกันคอกเดียวกันครับผม อ่ะโหงามนะพี่น้อง เอา ดึงไว้ก่อนมันออก กินเงียบเลย สามตัวบังนี้ มันเข่าบังนี่ไปตั้งแต่บังหันนี่ มันเข่าไปบังฟ้าตัวหนึ่งครับผมพี่น้อง บังฟ้าก็มีแล้วล่ะตัวหนึ่ง ทั่ว นั่น นั่นนะเห็นบ่ มันเป็นน้ำค้างมาเลยลื่นไปได้เด้ อันนี้ ออกมา ตัวงามๆ มา บังนี้บ่เขามาน่าจะบ่เขาซีบังนะครับ ปลาไหลมือนี้นี่ก็ตายอีก โตใหญ่พี่น้องตาย เสียดายครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอา นี่ บ่ทันเอาหรอกติ นี่ครับผม เริ่มเขียวแล้ว น่าจะเข้าตะเวนครับ กลับหัวตะเวนก็เลยตาย ตัวใหญ่มากตายนะ เบิ่งบ้างนี้เขาบ่ บ่เขาบ่ บ่เขามาหาบ้างแล้ว บ่เขามาหาบ้าง หาบ้างบ่เขาเอารีสามบ้างพี่น้อง นี่ก็เป็นหนักๆคือกันครับผม ตายผมว่าเนี่ยมันตายไง คุณนะสองตัว สามตัว เอาหัวมันสิเตะกล้อง มันสิกล้อง เอาไปในถุงแล้ว เอาเบิ่งมันกินกันนะผมหางขาด ตายตัวหนึ่งกัดกัน หางขาดนี่ก็เพิ่งตายครับผมนี่ไม่เลย หางขาดบอ ขอโทษพี่น้องไปไปพูดแล้วไป ไป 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 ไปกินยาไป หัว เจ้าของบ่มาไปใส่วุนี่ ใส่ละ สามตัวครับผมว่าหัน กัดกันหางขาดตัวหนึง นี่ออกมาแล้ว นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ กินกันครับผม เขาเบื้องหลังนี่ นี่ก็นักคือกัน นักคือกันพี่น้องโอ้สามตัวตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวใหญ่มาพร้อม เอา เอาไป เข้าไป ไปแล้ว นะ เข้ามาแล้ว บังละ2 ตัว 3 ตัวพี่น้อง ฮึบ หันที่เก่าละ โอเคเบิ้งหลังสุดท้ายครับผมเอาสิโตใหญ่บ่ บังสันๆเฮาละเดี๋ยว มันกำ โอ้หนึ่งตัว เข้าตัวหนึ่งครับผม หัวก็ได้ก็จะเป็นดมกล่องเนาะ เอาไปแล้ว ตัวใหญ่ นี่ผมพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ครับผม เอาแล้วโอ้ เหยื่อปลาต้มเด้อพี่น้อง เอา วันนี้ จัดหนักขึ้นครับผม จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมพี่น้อง เดี๋ยวจะไปสร้างกิโลบางที่บ้านนะครับผมว่าจะได้ทั้งเบิดจากกิโลครับผม พี่น้อง มัดแน่นๆเดี๋ยวมันจะหมุนออกได้ครับผม นี่ครับ ปลาไหลเช้านี้เด้อพี่น้องมีตัวใหญ่ๆมาตัวหนึ่งครับผม พูดแล้วน่าจะโอ้ เหมือนเดิมครับผมหลักฐานเดิม3 โลกว่าอยู่4 โลดอกผมเนาะปลาไหลเช้านี้ครับ ครับผมก็ขอขอบคุณแฟนพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับกับผมที่มาให้กำลังใจบ่าวเบลอีสานนะครับผมเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับบ่าวเบลอีสานด้วยครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวผมสิไปสั่งปลาไหลให้เบิ่งที่บ้านนะครับผมมาเสียจากโล สำหรับมื้อนี้บ่าวเบลอีสานก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราสิมาสั่งปลาไหลเรา เช้านี้เราสิได้จักโลเนาะผมพี่น้องเนาะนี่เป็นปลาไหล ผลงานทั้งเบิดเช้านี้ของเราเด้อพี่น้องเดี๋ยวขึ้นตาสั่งเบิ่งครับผม ผมว่ามันขวบเก่าแล้วตะเลยอีกแล้วคือเก่าพี่น้อง ตีไว้ซะ4 โล <laughs> ตาสั่ง3 กิโลครับผมเนาะ ไว้เลย ตาสั่ง3 กิโลครับผม มันตะเลิด ผมแสดงว่าต้องตีไว้เลยพี่น้อง4 ปลาย4 โลพุ่นแล้วผมเนาะเอา บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮา สิสั่งตัวนี้เบิ่งตัวเดียวนี่พี่น้องตัวใหญ่น่ะว่ามันสิหนักจักโลเนาะ เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะครับผม มัดแน่นจักหน่อยกันหลุดครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิมาสั่งตัวใหญ่ๆกับหมู่ครับผม เสร็จละ ว่าสิหนักจักโลพี่น้องตัวนี้ ตัวเดียวนี่ล่ะพี่น้อง ตัวเดียวแข็งๆนี่ล่ะแม่มันนี่ล่ะ สั่งแม่มันนี่ล่ะสิหนักจักโล หนักจักขีดจักกิโล โอ้บ่ฮอดโลพี่น้องว่าตีไว้โลนึง <laughs> 8 ขีดเกือบโลครับผม9 ขีด ซื้อ นั่น8 ขีด 9 ขีดอยู่พี่น้อง ตัวเดียว เกือบกิโลครับผมพี่น้อง นั่นนะ อ่ะบ่เป็นหยัง9 ขีดตีไว้กิโลขาดไว้ไปขีดหนึง บ่เป็นหยังครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งผลงานรวมของมื้อนี้พี่น้อง ว่าจะได้กี่ตัว เอาพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเทเบิ่ง ว่าเราได้ทั้งเบิด หลายปานใดปลาไหลเฮามื้อนี้4 โลบ่แล้วผมตีไปอู้ ก่อนเลยพี่น้อง ตัวเดียวก็เกือบโลแล้ว คุณนะมีแต่ปลาไหลล้วนๆเลยพี่น้อง ตายก็เนี่ยโต สาหัสก็โมเลยตัวนี้ตาย ไป 3-4 ตัวแล้วผม เนี่ยสมมติตายครับตายตัวนี้ เนี่ยบอกมาแล้วบอกไงเนี่ย พี่น้อง เกือบซ้ำแขนผมนะครับผมเบิ่งแขนอ่ะครับผม ก็สำหรับปลาไหลผลงานมื้อนี้เฮา4 โลตีไปซะ ง่ายๆแล้วผมเนาะเด็กกลมๆประมาณนั้นแหละผมกันว่า4 โล 4 โลกว่าอยู่ ตีไปละ4 โลนั่นละง่ายๆดี ถือว่าหมานคือเขาผมเนาะเหยื่อปลากระดีต้มเพื่อนปลากระดีต้มปลาต้มปลาหยังก็ได้พี่น้องต้มลงไปใส่มื้อนี้ตะลุยดงปลาไหลครับผมก็เลยหมาน อ่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม